สวัสดีครับ พบกับ อี พี ที่สาม ของเส้นทางรวยที่คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมมีการทิ้งท้ายเอาไว้ถึง การที่มีคนมาชวนคุณไปลงทุน แล้วบอกว่าอันนี้แหละคือเครื่องจักรผลิตเงินของแท้ โดยการที่ว่าคุณลงทุนไปเท่าไหร่ก็ตามนะครับ คุณลงทุนไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และจะได้ผลตอบแทนเนี่ย สัปดาห์ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เยอะนะ เอาง่ายๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคิดได้ ผมก็เชื่อว่าคิดได้ ผมยังเคลิ้มเลยนะ เอาว่ากันตามตรงนะ ผมยังเคลิ้มเลย เคลิ้มยังไงครับ สมมติ สมมติว่า ผมลงทุน หนึ่งแสน บาท นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมได้เท่าไหร่ ต่อสัปดาห์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์เนี่ย ผมก็จะได้ ห้าพัน บาท ถูกไหม นะ ผมได้ ห้าพัน บาท ต่อสัปดาห์ สี่สัปดาห์เนี่ย ผมได้เท่าไหร่ฮะ ผมได้ สองหมื่น นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย ผมได้ สองหมื่น บาท นะ ลองเดือนหนึ่งผมได้ สองหมื่น บาท ห้าเดือนเนี่ย ผมก็ได้ต้นทุนผมคืนแล้ว เออ อย่างเงี้ย เฮ้ย ดีไหม เออ เดือนหนึ่ง สองหมื่น นะ ลงทุน หนึ่งแสน ได้เดือนหนึ่ง สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะหักนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ถามว่าดีไหม ดี ดี ดีแล้วทำไงอ่ะ เมื่อคุณเนี่ย สมมติว่าคุณทำไปห้าเดือนน่ะ แล้วคุณได้ อ่ะ คุณก็ต้องทำไงล่ะ คุณอยากได้มากกว่าเดิมนี่ คุณก็ต้องไปชวนคนมา พอเขาบอกว่าถ้าคุณไปชวนคนนู้นมาเนี่ย คุณจะได้ค่าสร้างทีมได้ค่านู่นนี่นั่นเนี่ย เต็มไปหมดเลย สุดท้ายเนี่ย ผมถามคุณจริงๆเนี่ยว่า ไอ้ที่คุณไปลงทุนลงทุนเนี่ย เขาเอาไปทำธุรกิจอะไรครับ ทำธุรกิจอะไรบ้าง ธุรกิจไฟฟ้าเหรอ โทรคมนาคมเหรอ โรงแรมเหรอ อะไรประมาณนี้ ผมถามคุณนิดนึงนะว่า คุณรู้หรือเปล่าว่า ธุรกิจโรงแรมเขาทำกันยังไง ธุรกิจไฟฟ้าเขาทำกันยังไง โรงไฟฟ้าเขาทำกันยังไง ธุรกิจท่องเที่ยวโลจิสติกส์เขาทำกันยังไง คุณรู้หรือเปล่า ความเป็นจริงเนี่ยเขาทำกันยังไง มุ่งหน้าเข้าตลาดหลักทรัพย์เหรอ เพอร์เจอร์น่ะ บางรายเนี่ยจดทะเบียนเป็นมหาชนด้วยซ้ำไป เพอร์เจอร์ เข้าได้เหรอ มันเข้าไม่ได้หรอก คุณทำธุรกิจอะไร ถูกไหมฮะ ทำธุรกิจอะไร คุณทำธุรกิจสัมปทาน สัมปทานตรงไหนอ่ะ คุณทำโรงไฟฟ้า จดสิทธิบัตร สิทธิบัตรอะไร นะฮะ คือเอาง่ายๆนะครับ เอาอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างทำโรงไฟฟ้าอย่างนี้นะ ไอ้โรงไฟฟ้าระบบที่ว่าเนี่ย ที่โฆษณากันเนี่ยนะ แล้วยังมีพวกบรรดา ฝากการเมืองการเมืองเนี่ยไปเป็นโลโก้ให้เขาด้วยเนี่ยนะ ผมถามหน่อยนะว่า ธุรกิจโรงไฟฟ้าประเภทที่คุณไปลงเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันดีจริงเนี่ยนะ ทำไมบรรดาไอ้ดาวเทียมที่เขายิงขึ้นไปข้างบนเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้ล่ะ เขาไปไปใช้โซลาร์เซลล์ทำไม ไอ้ดาวเทียมที่เขายิงไปโคจรเนี่ยรอบโลกเนี่ยนะฮะ คุณรู้ไหมเขาใช้ไฟฟ้าจากไหน เขาใช้จากเซลล์เอ่อเซลล์ไอเขาใช้จาก โซล่า ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ทำไมเขาใช้พลังงานแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาคิดไม่ได้นะครับเขาก็คิดได้ ผมเห็นเยอะแยะไปก็คิดได้ใครๆก็ทำได้ แต่ปัญหามันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้ไง นะคนที่เรียนวิศวะมา ไปคุยแต่ละคนเขาบอกว่าเอ้ยมันก็ใช้มันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะมี คลิปสั้นๆนะที่มีการทำมาว่ามีคนทำมีคนทดลองทดสอบอะไรมันใช้ได้ นู่นนี่นั่นที่คุณเอามากันเนี่ยนะผมบอกได้เลยนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยอะไรที่มันสามารถใช้ได้สามารถทำได้จริง และผลิตไฟฟ้าได้จริงเนี่ยนะครับ เขาไม่ไปคิดค้น ธุรกิจอะไรที่มันจะต้องลงทุนมหาศาลอย่างกังหันลมอย่างเงี้ย เขาเขาเขาคงไม่ไปคิด โอ้โหต้องเสียเงินไปคิดอะไร มากมายขนาดไม่ไม่ ไม่เอาเวลาไปคิดเสียเงินมาพัฒนาเจ้าตัวโซลาร์เซลล์หรอกนะเพื่อมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า มันมันไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่ผมบอกได้เลยนะวันนี้เนี่ยใครที่หลงลงเงินไปแล้วเนี่ยนะ ประเภทแบบว่าลงวันนี้จ่ายทุกวันศุกร์จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากเงินทุนที่คุณลงไปเนี่ยนะจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอนาคตคุณจะรวยจะรวยจะรวยอะไรประมาณนี้นะผมบอกได้เลยนะว่าธุรกิจอย่างนี้นะครับ มันจะจบก็ต่อเมื่อไม่สามารถหาลูกค้าใหม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาต้องเอาเงินของคนใหม่ๆเนี่ยนะ เอาไปจ่ายให้กับคนเดิมไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เงินที่จะไปลงทุนเนี่ยมีไหม มันไม่มีหรอกเขาจะไปลงทุนอะไรลงทุนอะไรได้ เงินจำนวนนี้จะไปลงทุนอะไรได้ นะครับระดมทุนเหรอระดมทุนระดมทุนอะไร ไม่มีทาง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะรวยนะไอ้บริษัทพวกนี้เนี่ยไม่รวยหรอก ผมบอกได้เลยเงินคุณจะหมดไปแล้วก็บอกได้เลยนะเอาผมผมผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะคุณจดไว้เลยนะ ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยนะครับใครแจ้งความก่อน ฟ้องศาลก่อนคุณได้ตังก่อนนะอ้าว เออใครแจ้งความก่อนฟ้องก่อนฟ้องศาลก่อนคุณได้ตังค์ ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน มันล้มแน่ๆ ไม่เชื่อคุณคอยดูกัน ไม่เชื่อคุณคอยดู มันเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับ เริ่มมีมากขึ้น เริ่มขยายตัวมากขึ้น ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจับกันไป วิธีการเหมือนกันเลยฮะ ที่เพิ่งจับจับกันไป แชร์ลูกโซ่ทั้งนั้น คุณมาลงทุนกันจริงๆกันดีกว่า ไอ้ที่ผมกำลังแนะนำคุณเนี่ยกำลังจะบอกกับคุณเนี่ย มันคือการลงทุนในตลาดหุ้น มันคือลงทุนจริงๆ อยู่กับเรื่องจริง มีกฎหมายรองรับ มีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีสำนักงานกลต.ให้การรองรับ แล้วเวลาคุณลงทุนเนี่ย คุณก็ต้องมีการกรอกแบบฟอร์ม เพื่อส่งให้กับทางปปง.เรื่องของกฎหมายการฟอกเงิน ของพวกคุณมีไหม มีหรือเปล่า มีการตรวจสอบตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนที่มีความเสี่ยงในระดับไหน มีไหม ของพวกคุณมีไหม อันนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องของการลงทุนจริงๆ วัดกันจริงๆ มีสภาพคล่องจริงๆ สามารถเบิกเงินได้ สมมติว่าวันนี้เนี่ย คุณ คุณลงทุนไป สมมติว่าคุณห้าเดือนน่ะ สมมตินะ คุณลงทุน หนึ่งแสนไป คุณได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สัปดาห์ละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะ ผมถามคุณนะ นะ ถ้าสมมติว่า ห้าเดือนเนี่ย คุณได้กำไรมาละ หนึ่งแสน บาทเนี่ย คุณอยากจะถอนออกเนี่ย คุณถอนได้ไหม เอาง่ายๆ วันเนี้ย ไอ้คุณที่ไปลงทุนกับพวกเขาเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆ ครบ ห้าเดือนแล้วเนี่ย คุณได้ต้นทุนคุณคืนละ ต้นทุนคุณคืนแล้วนะ แล้วคุณอยากจะเอา อ่า คุณได้กำไรแล้วเนี่ย แสนหนึ่งก็คือกำไรเท่ากับต้นทุนที่คุณได้แล้วนะ ห้าเดือน ผมถามว่าวันนี้เนี่ย คุณอยากจะเอาเงินต้นคุณออกมาด้วย แล้วคุณจะเลิกแล้ว เพราะคุณพอละ คุณไม่โลภมาก คุณพอละ ผมถามคุณถอนได้ไหม ถอนไม่ได้หรอกครับ เขาไม่ให้คืน เขาไม่ให้เงินคุณหรอก อ้อยเข้าปากช้างแล้วเขาไม่คายออกมาหรอก เขาไม่ให้ ไม่เชื่อคุณคอยดูสิ นะฮะ ไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะ ผมบอกได้เลยนะว่าเขากำลังหลอกลวงคุณ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมกำลังพูดกับคุณเนี่ย คือสิ่งที่ผมกำลังที่จะให้คุณอยู่บนโลกของความเป็นจริง โลกของการลงทุนจริงๆ เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้ก็คือเรื่องของความรู้ ความเข้าใจของระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงิน ที่คุณเข้าใจแล้วคุณสามารถนำไปสอนลูกหลานคุณได้ แต่ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกๆวันเนี้ย คุณไปสอนอะไรได้ คุณไปสอนอะไรไม่ได้เลย อย่างเรื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะ ผมสามารถบอกคุณได้หมดเลย ว่ามันจะต้องทำขั้นต้นยังไง ขั้นตอนเดินหน้ายังไง เวลาคุณทำโรงไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้าง สายส่งเนี่ย ต้องใช้ไฟเท่าไหร่ กี่ เค วี คุณรู้ไหมเรื่องพวกนี้เนี่ย ไอ้พวกนั้นมันรู้ไหม ไม่รู้หรอก สายส่งอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เรื่องเลย นะครับ ทำแล้วเนี่ยนะ รับซื้อไฟเนี่ย ยูนิตละเท่าไหร่ ยังไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมบอกให้ เพราะเขาหลอกลวงคุณ เขาโกหกคุณ เขาบอกว่าคุณจะไปลงทุนนู่นนี่นั่น ไปลงทุนทำโทรคมนาคมเหรอเป็นธุรกิจอินเทนเหรอ โธ่ลงทุนแบบ เอ็ม วี เอ็น โอ เหรอ คุณรู้จักไหม ว่า เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ยมันคืออะไร เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ยใครก็ทำได้ ผมก็ทำได้ ไม่ต้องเป็นธุรกิจยิ่งใหญ่แบบคุณหรอก ถูกไหม ไม่จำเป็นเลย เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันหลอกลวงทั้งหมด ผมบอกให้ อย่าลืมนะ ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร เพียงแต่ว่าใครที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ ผมก็อยากจะเตือน ท่านผู้ชมให้เข้าใจกันว่าความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีหรอก คุณกำลังโดนหลอกลวง นะครับ ไม่ว่าคุณจะไม่ว่าคุณจะก้าวไกลไปถึงขนาดไหน คุณจะมี e-wallet อะไรยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่รีบเอาเงินออกมา คุณ คุณจะไม่ได้เงินคืน ผมบอกให้เลยนะ ถ้าคุณไม่รีบเอาเงินออกมาให้ได้เนี่ย คุณจะไม่ได้เงินคืน บอกเลย อย่าฝันอย่าเพ้อเจ้อว่าจะเข้าตลาดหุ้นได้ ไม่มีทาง ธุรกิจอย่างนี้เข้าตลาดหุ้นไม่ได้ครับ บอกได้เลย ต่อให้จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนก็ตามเนี่ย คุณก็เข้าตลาดหุ้นไม่ได้ ไม่เชื่อ เรามาดูกัน อ๋อแล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะชม อี พี ต่อไป คุณอย่าลืมนะ คุณอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ และคุณอย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งเนี่ยติดตามอ่ะนะ คุณกดด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าคุณกดติดตาม คุณจะไม่พลาดเลย และคลิปหน้าคลิปต่อไป อี พี ต่อๆไปเนี่ย ผมก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณด้วย แล้วคุณจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมบอกว่าเส้นทางรวยที่คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเองนั้น คุณสามารถทำได้จริงๆครับ คุณทำได้จริงๆ มันมีหลักการแล้วก็เหตุผลชัดเจน มีภาพชัดเจน มันมีภาพให้คุณได้เห็น ผมจะทำให้คุณดู
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีที เติมน้ำมันสดใหม่ เติมน้ำมันพีที